สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสาวลินเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวลินก็จะทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนะคะ สาวาก็จะทำน้ำซุปก่อน โดยการต้มเล้งเนาะ ต้มเล้งลงไป กระดูกเล้งลงไป เนาะ ก็ ทำกินง่ายๆเนาะค่ะสาวาก็ขอโยน ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเอากลิ่นเนาะ เอากลิ่นของใบเตยเนาะค่ะเนาะค่ะ สาวาก็ขอใส่เห็ดหอมลงไปนำนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะหม้อน้อยๆค่ะครอบครัวมินิค่ะ ครอบครัวมินินะ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกจ้าเนาะค่ะเนาะขออนุญาตบาดคำกล่องกับบ่นิ่งบ่นวล ขอโทษเด้อค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ ค่ะ ขออภัย เอ้าพระเจ้าขายข้าว นี่ค่ะสาวาก็จะต้ม น้ำซุปไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ความหวานมันออกมาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพื่อให้ความหวานออกมา ก๋วยเตี๋ยว น้ำใสเนาะค่ะบ่แม่นน้ำข้นเนาะค่ะน้ำใสค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะต้มไว้ก่อนเนาะค่ะต้มไว้ก่อนใส่รากผักชีเนาะค่ะเนาะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆค่ะ เหลือบมาเบิ่งให้แหน่เด้อค่ะจัก อันแม่นสองแม่นเนาะค่ะแม่นตามาทางเบิ่งแหน่พอให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปนำเพิ่นแหน่เด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ ไม่คงสูตรนะคะแล้วแต่สูตรใครสูตรมันชอบแบบไหนก็จัดไปสาวาจะ ทำตามที่มีในตู้เนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมีลูกชิ้นเนาะ ลูกชิ้นคือก๋วยเตี๋ยวน้ำใส หมูนะคะ เนาะ หม้อกันน้อยๆอ้อเปาะจังซี่ล่ะค่ะครอบครัวมินิเนาะค่ะ ครอบครัวมินิค่ะคันพี่น้องมากินนำสาวาก็สิขยายหม้อเด้ค่ะมีหลายไส้อยู่หม้อก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็อนุญาตต้มน้ำซุปก่อนนะคะเพื่อให้น้ำ กระดูก เนาะค่ะ ได้เข้า กลมกล่อมในน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวสาวราก็จะ ขึ้นจานให้ดูเด้อค่ะเนาะเอาซ้ำนี่ก่อนค่ะพี่น้องปองไปขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะอยู่ดีมีแห้งหักทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ